ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับอาจารย์นีน่านะคะอาจารย์จะมาทำนายดวงนะคะครึ่งปีแรกนะคะในปี 2558 นะคะของผู้ที่เกิดปีกุลนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะการเงินการงานความรักสุขภาพและก็เรื่องการศึกษาเล่าเรียนนะคะในปีนี้นะคะในเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดปีกุลนะคะถือว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมนะคะได้ไพ่ Two the Cup นะคะ2ถ้วยหมายความว่าความรักของคุณนะคะปีนี้จะมีโอกาสพบรักนะคะ จากแดนไกลจากต่างประเทศนะคะเป็นความรักที่สุขสมหวังนะคะมีการมั่นหมายนะคะมีการแต่งงานนะคะหรือว่ามีการทำธุรกิจนะคะร่วมกันนะคะกับคุณกับคนรักนะคะธุรกิจก็จะเป็นไปอย่างเจริญงอกงามนะคะและนำมาซึ่งผลกำไรนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบข้างหรืออุปสรรคนะคะอาจจะมีน้อยมากนะคะแต่คุณสามารถมีพลังกายและพลังใจนะคะทุ่มเทนะคะคุณก็จะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยดีนะคะในปีนี้นะคะ ปีกุลนะคะจะมีโอกาสลงทุนนะคะหรือว่าเซ็นสัญญานะคะร่วมหุ้นธุรกิจนะคะเป็นไปได้สวยนะคะปีนี้โอกาสที่จะทำสัญญานะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะถือว่าได้ผลประกอบการอย่างยอดเยี่ยมนะคะแล้วก็ใครที่คิดจะเสนอผลงานใหม่ๆนะคะก็จะมีงานโปรเจกต์ดีๆเข้ามานะคะถ้าถามว่า ในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนนะคะปีนี้ก็ถือว่าการเรียนของคุณนะคะจะพัฒนาแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะนำเสนอนะคะงานใหม่ๆนะคะแล้วก็มีโปรเจกต์ดีๆเข้ามาด้วยนะคะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมนะคะในเรื่องของการเงินชื่อเสียงเกียรติยศนะคะปีนี้จะมาหมดเลยนะคะ ของคนปีเกิดปีกุลนะคะแล้วก็โชคลาภนะคะปีนี้ถือว่าคุณมีโชคลาภดีมากนะคะอาจจะได้เงินนะคะจากการเสี่ยงโชคนะคะ จะได้ลาภก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็ ปีนี้นะคะจะมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะส่งเสริมสนับสนุนคุณในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็ความรักนะคะปีนี้หวานชื่นนะคะอาจจะได้แต่งงานนะคะได้ไพ่ The Lover นะคะได้เข้าพิธีแต่งงานนะคะเป็นเรื่องเป็นราวใครที่คบกันมานานนะคะปีนี้ก็จะเป็นปีแห่งฉลองนะคะความสำเร็จนะคะสุขสมหวังนะคะแล้วก็ปีนี้นะคะเป็นปีที่เหมาะกับการลงทุนสำหรับปีกุลมากนะคะไม่ว่าจะลงทุนนะคะแล้วก็ผู้ใดนะคะที่ทำงานในวงการบันเทิงนะคะเป็นนักแสดงนักร้องนะคะ นักข่าวนะคะหรือว่านักกีฬานะคะหรือว่าศิลปินต่างๆนะคะปีนี้จะเป็นปีทองนะคะที่คุณจะมีโอกาสได้รางวัลเกียรติยศนะคะชื่อเสียงมานะคะอาจจะได้รางวัล เป็นถ้วยรางวัลนะคะซึ่งนำมาซึ่ง ความปลื้มปีติของคุณมากนะคะในปีนี้แล้วก็ ปีนี้นะคะเป็นปีที่จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะทั้งเรื่องความรักการเงินการงานนะคะแล้วก็สุขภาพนะคะก็จะแข็งแรงดีขึ้นด้วยนะคะสรุปนะคะปีนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินการงานความรักและสุขภาพนะคะการเล่าเรียนปีกุลนะคะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่โดดเด่นในทุกด้านนะคะเป็นปีที่ดวงเฮงนะคะ รองจากปีจอมานะคะแล้วก็จะเป็นปีกุลนะคะที่จะ ทุกสิ่งนะคะปีที่ผ่านมาแล้วคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะคะหรือว่าท้อแท้ในชีวิตนะคะแต่ปีนี้นะคะ วิกฤตยังมีโอกาสนะคะทำให้ชีวิตคุณสดใสร่าเริงความรักก็จะได้พบรักนะคะถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดเลยนะคะแล้วก็ปีนี้นะคะอาจารย์ก็ขอแนะนำนะคะให้คุณพานะคะคู่รักแล้วก็แฟนนะคะ ไปท่องเที่ยวนะคะสร้างบรรยากาศดีๆนะคะเพื่อรับสิ่งดีๆนะคะใครที่ยัง สมรสนะคะอาจจะมีโชคดีนะคะอาจจะได้ ลูกขึ้นมาก็ได้นะคะในปีนี้แล้วก็ สิ่งที่คุณคิดนะคะคุณก็จะบรรลุเป้าหมายนะคะและประสบความสำเร็จนะคะสายงานที่โดดเด่นนะคะก็สำหรับผู้ที่จะทำงานก่อสร้างนะคะ เป็นสร้างบ้านนะคะหรือว่าสร้างอาคารพาณิชย์ปีนี้ก็โดดเด่นเช่นกันนะคะสำหรับปีกุลนะคะจะมีการลงสัญญาแล้วก็ มีการขยับขยายธุรกิจด้วยนะคะแล้วก็เรื่องหุ้นนะคะถ้าคุณเสี่ยงหุ้นไว้นะคะปีนี้รับรองนะคะหุ้นพุ่งกระฉูดเลยค่ะแล้วก็คือสรุปนะคะปีนี้ถือว่าโดยภาพรวมปีกุลนะคะถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุดนะคะโอเคค่ะอาจารย์ก็ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็สิ่งที่อยากจะ เสริมนะคะสำหรับปีกุลนะคะอยากจะให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะมีความสุขความสมหวังนะคะในทุกเรื่องนะคะก็ปีนี้นะคะให้คุณนะคะ ทำจิตให้สงบนะคะปีนี้พยายามนะคะถือศีลห้านะคะสวดมนต์นั่งสมาธินะคะแล้วก็พาคู่รักของคุณนะคะไปทำบุญร่วมกันนะคะแล้วก็บุญสำหรับคนที่จะเกิดปีกุลที่จะหนุนนำนะคะปีนี้อยากให้คุณได้สร้างพระองค์ใหญ่ๆนะคะหรือสร้างโบสถ์หลังใหญ่นะคะแล้วก็ถ้าผู้ที่เป็นนักแสดงนะคะดาราหรืออยากจะให้มีชื่อเสียงนะคะอาจารย์แนะนำนะคะปีนี้นะคะให้คุณ นำคล้องนะคะไปถวายนะคะคล้องอันใหญ่ๆนะคะแล้วคุณก็จะได้นำมาซึ่งชื่อเสียงเงินทองนะคะแล้วก็เกียรติยศด้วย แล้วก็ปีนี้นะคะถ้าจะเสริมนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ แนะนำนะคะให้นำเทียนสีชมพูนะคะ ให้ไปไว้ในโบสถ์นะคะหรือว่าจะถวายเป็นสิ่งของที่เป็นคู่นะคะเวลาเราไปทำบุญอาจจะเป็น หมอนคู่นะคะไปถวายหรือว่าเทียนคู่นะคะหรือว่าอาจจะเป็นแจกันเป็นลักษณะเป็นคู่นะคะก็จะทำให้ความรักของคุณดียิ่งขึ้นนะคะโอเคนะคะอาจารย์ก็มีหลักๆเท่านี้นะคะแล้วก็ เทพที่ประทานความรักให้คุณสมหวังนะคะก็จะเป็นเทพพระตรีมูรตินะคะปีคุณนะคะควรจะมีพระประจำวันเกิดนะคะติดตัวด้วยแล้วก็ที่เน้นนะคะก็คือเทพแห่งความรักก็คืออาจารย์แนะนำนะคะอยากให้มีพระตรีมูรตินะคะติดตัวนะคะ ทุกอย่างก็จะราบรื่นแล้วก็สมหวังนะคะวันนี้นะคะอาจารย์ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ได้มาดูดวงให้กับปีกุลแล้วก็สิ่งที่อาจารย์หวังว่าอยากให้ผู้ชมนะคะมาติดตามอาจารย์นะคะอาจารย์นีน่าคนนี้นะคะได้ที่ช่องนะคะหมอนีน่าแม่นๆแล้วก็ช่อง YouTube นะคะหมอนีน่าสื่อสารพระพิฆเนศนะคะแล้วก็อาจารย์จะมานำเสนอนะคะวิธีการบูชาองค์พระพิฆเนศอย่างไรให้คุณ มีความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเคล็ดลับดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมด้วยนะคะก็ท่านใดสนใจดูดวงกับอาจารย์นะคะเดี๋ยวติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะแล้วก็ ขอบคุณนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ให้กำลังใจอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะแล้วก็วันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะแล้วก็ต่อไปนะคะอาจารย์จะมาทำนายดวงนะคะ12นักษัตริย์นะคะในครึ่งปีต่อไปนะคะวันนี้อาจารย์ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย